สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการ เอะอะก็รีวิวกับ Project ตะลุยเที่ยวทิพย์ทั่วโลกกันนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าฟินแน่นอนนะคะ ประเทศนะคะที่นำจะพาไปเที่ยวทิพย์กันวันนี้ นั่นก็คือประเทศฟินสมชื่อนั้นเลยค่ะนั่นคือประเทศฟินแลนด์นั่นเองนะคะ ซึ่งประเทศนี้ต้องบอกเลยว่าคือที่สุดของสถานที่ท่องเที่ยวมากๆค่ะ แต่น่าไปแค่ไหนเรามารับชมพร้อมกันเลยนะคะทุกคน ที่แรกเลยนะคะเซเนสแควร์นะคะ เป็นจตุจักรกลางเมืองที่สำคัญของเฮลซิงกินะคะ ใช้สำหรับจัดกิจกรรมใหญ่ๆของเมืองนะคะ มีอนุสาวรีย์พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่2ค่ะ ประดิษฐานอยู่ที่อย่างโดดเด่นนะคะ เป็นสง่างามอยู่ณใจกลางเมืองจัตุรัสนะคะ โดยรอบนะคะ รายล้อมไปด้วยตึกทั้ง4หลังด้วยกันค่ะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรม แบบยุโรปนะคะ อันเก่าแก่ที่มีความงดงามให้เรานักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกันด้วยค่ะ ได้แก่มหาวิหารค่ะ เฮลซิงกิ ตึกมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ ทำเนียบรัฐบาลและหอสมุดแห่งชาติของฟินแลนด์ค่ะ ที่ต่อมาเลยนะคะ นั่นก็คือหมู่บ้านซานตาคลอสนั่นเองนะคะ อยู่ที่โรวาเนียมินะคะ ดินแดนนะคะแคนเตันนะคะ เหนือตอนประเทศ ฟินแลนด์นั่นเองค่ะ ตั้งอยู่บนเส้นอาร์กติก พอดีพอดีนะคะ ได้ชื่อว่าเป็น The Official Hometown of Santa Claus ค่ะ ซึ่งหมายความว่าที่นี่นะคะ เป็นบ้านที่แท้จริงของลุงซานตาคลอสนั่นเองค่ะ ภายในหมู่บ้านนะคะ มีพิพิธภัณฑ์ของเล่นเล็กๆ ร้านอาหารที่พัก ร้านขายของที่ระลึกค่ะ และกิจการ มาแบบรวมกันมากมายนะคะ บริเวณใกล้เคียงนี้นะคะ ยังเป็นที่ดินของซานต้านะคะปาร์คนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสวนสนุกในแถบขั้วโลกเหนือนะคะ เพียงแห่งเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ได้นะคะถูกสร้างอยู่ใต้ดินภายในค่ะ มีทั้งเครื่องเล่นและโซนกิจกรรมมากมายนะคะ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ คริสต์มาสนั่นเองค่ะ มากมายกันเลยทีเดียวนะคะ สถานที่3นะคะ ที่เราจะไปกันต่อนั่นคือแลปแลนด์ค่ะ ดินแดนเมืองหนาวที่สวยนะคะ งามดั่งเทพนิยายค่ะ ตั้งอยู่ทางเหนือของประเทศฟินแลนด์ค่ะ และยังเป็นบ้านเกิดของซานตาคลอสอีกด้วยนะคะ ซึ่งกิจกรรมนะคะยอดฮิตของที่นี่ นั่นก็คือการตามล่าหาแสงเหนือค่ะ หรือเรียกว่าออโรรานั่นเองค่ะ เที่ยวหมู่บ้านซานตาคลอสนะคะ หมู่บ้านอิกลูแคสลอทาเนนนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะนั่งรถสุนัขลากเลื่อนและกวางเรนเดียร์ค่ะล่องเรือนะคะ ตัดน้ำแข็งเป็นต้นค่ะ และที่สุดท้ายที่เราไม่ควรพลาดนั่นก็คือกระท่อมน้ำแข็งนั่นเองค่ะ สุดน่ารักแบบฉบับชาวแลปแลนด์นะคะ ที่ อปูก้ารีสอร์ทนะคะโลวาเนียนะคะกระท่อมน้ำแข็งนะคะ แบบนี้นะคะเป็นก้อนๆเลยค่ะ ต่อกันเป็นผนังห้องนะคะ โดยมีหลังคาไม้ค่ะ กลายเป็นกระท่อมน้อยๆราวกับเจ้าหญิงเอลซ่านะคะขึ้นและยังมีที่พักแบบ twin room นะคะอพาร์ตเมนต์บ้านพักตากอากาศไว้รองรับด้วยค่ะ โอ้โห อย่างกับเทพนิยายเลยนะคะทุกคน episode หน้านะคะน้ำจะพาทุกคนไปเที่ยวทริปกันที่ประเทศไหนอีกห้ามพลาดอีกเด็ดขาดนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ